พระอาจารย์ครับ
อ่าว่าไงกิมเหรอ
ขอโอกาสสาธยายพระสูตรครับ สิบ ทรงตรัสแก่พระอานนท์ให้ใช้ธรรมวินัยที่ตรัสไว้เป็นศาสดาแทนต่อไป อานนท์ ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่า ธรรมวินัยของพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปเสียแล้ว พวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้ อานนท์ พวกเธออย่าคิดอย่างนั้น อานนท์ ธรรมก็ดี วินัยก็ดี ที่เราแสดงแล้ว บัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย โดยการล่วงไปแห่งเรา อานนท์ ในการบัดนี้ก็ดี ในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีป มีธรรมเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ เป็นอยู่ อานนท์ ภิกษุพวกใดเป็นผู้ใคร่ในสิกขา ภิกษุพวกพวกนั้นจักเป็นผู้อยู่ในสถานะอันเลิศที่สุดแล อานนท์ ความขาดสูญแห่งกัลยาณวัตรนี้ มีในยุคแห่งบุรุษใด บุรุษนั้นชื่อว่าเป็นบุรุษคนสุดท้ายแห่งบุรุษทั้งหลาย เราขอกล่าวย้ำกับเธอว่า เธอทั้งหลายอย่าเป็นบุรุษพวกสุดท้ายของเราเลย
พระอาจารย์ครับโอกาสครับ
อืม
รักษาพรหมจรรย์ไว้ด้วยน้ำตา ภิกษุทั้งหลาย
อืม
บรรพชิตรูปใด จักเป็นภิกษุหรือภิกษุณีก็ตาม แม้จักทุกกายทุกใจ ถึงน้ำตานองหน้า ร้องไห้อยู่ ก็ยังสู้ประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์อยู่ได้ ก็มีข้อที่น่าสรรเสริญเธอให้เหมาะสม แก่ธรรมที่เธอมีในบัดนี้ มีอยู่ห้าอย่าง ห้าอย่างอะไรบ้างเล่า ห้าอย่างคือ หนึ่ง ธรรมที่ชื่อว่า ศรัทธา ในกุศลธรรมทั้งหลาย ก็ได้มีแล้วแก่เธอ สอง ธรรมที่ชื่อว่า หิริ ในกุศลธรรมทั้งหลาย ก็ได้มีแล้วแก่เธอ สาม ธรรมที่ชื่อว่าโอตัปปะ ในกุศลธรรมทั้งหลาย ก็ ได้มีแล้วแก่เธอ สี่ ธรรมที่ชื่อว่าวิริยะในกุศลธรรมทั้งหลายก็ได้มีแล้วแก่เธอ ห้า ธรรมที่ชื่อว่าปัญญาในกุศลธรรมทั้งหลายก็ได้มีแล้วแก่เธอ ภิกษุทั้งหลายบรรพชิตรูปใดจักเป็นภิกษุหรือภิกษุณีก็ตามแม้จักทุกกายทุกใจ ถึงน้ำตานองหน้าร้องไห้อยู่ก็ยังสู้ประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์อยู่ได้ก็มีข้อที่น่าสรรเสริญเธอให้เหมาะสมแก่ธรรมที่เธอมีในบัดนี้ ห้าอย่างเหล่านี้แล พระอาจารย์ครับน้องก้าวจะ ตั้งใจท่องพระสูตรพระอาจารย์รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
อนุโมทนา ได้ข่าวว่าท่องสิบพระสูตรจบได้แล้วทั้งสิบเลย นะ
ครับ
เยี่ยมมาก นะ ผู้บวชมาแล้วต้องมีพระสูตรนี้ประจำใจมึงเนี่ย <laughs> ทุกแค่ไหนก็ทนนะ เดี๋ยวบรรลุธรรมเองหรอกนะจะเจริญมรรคต่อไปเนี่ยนะ อืม